นะโม ตัสสะภะคะวะ โต อะระหะโต สัมมา สัม พุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะ โต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะ คะวะ โต อะ ระหะโต สัมมา สัม พุทธัสสะ นะ เออพ่อแต่ต่างดาโมแดว เทศนาดานสิวา นามู แป วะคา วันทานอมยกถวาย อือก่อนสิบันดาญายเดืองนะ ใน นิทานดอกแม่ให้ โยมพ่อโยมแม่ โยมผู้เด็กผู้น้อยซอยแซ่สวยใดคอยสะกอนเด้อ สวยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ไอ้จัวน้ำมูลเฮาเด้อ เอาเป็นจังได เออ
กดไลค์กดแชร์เด้อ
จนหัวจะให้แต่นุ่มแม่กดไลค์กดแชร์นะเด้อว่าซั่น เออจังว่า นเดยดวงนำหมุนไป บ่ยอมตาวพวกเป็นบ่าวเป็นสาวเมื่อแต่งงานได้ลูกเต้า ความเท่ากะนั่งคอย สูงที่ยังหนุ่มน้อยคอยคอยใหญ่เป็นไว้ การนับ เท่าสาราสดี ดวนมวนสิตายสิวายมีเหียน ลาติการหมุนเคลื่อนสีวาวันกะเก้าดวง สี วิสาโลกกว้างนับวันเมื่อสิเสื่อมถอย นับแต่เมื่อสิเคลื่อนคอยเข้าสู่มาจุกาม นับ จำต้องเถิงมรณัง บ่ดาได้นอไป พอ นะ มัวสุคนบ่คงอย่างนะอนิจจัง สังขารโลกภัยมิโศกอยู่ยังนั้นสาบ่ตั้งได้ ผู้ ที่มี โศกหายบังเบียดมรณะ ก็ได้ ลาสังขารก่อนการบ่นานเนิ่น เงินเป็นแสนเป็นดาน พยาบาลกะบ่อยู่ ไผ กะคง ซาผู้ดีทวนสุปการ นะ เอาก็ถือว่าเอาเว้าเรื่องสุขภาพทางกายเนาะที่ว่าเทศไปในเมื่อกี้เออเงินเป็นแสนเป็นล้านแต่ว่ามีสุขภาพบ่ดีเออไปปัวหมอบ่เซาก็บ่มีค่าเนาะอ่าดังนั้นแล้วอ่าเพิ่นว่าอันสิ่งที่ประเสริฐก็คือเฮาบ่มีโรคเนาะอยู่สบายมีความแข็งแรงอันนี้เพิ่นว่าลาภที่ประเสริฐเนาะอาจารย์ Somchit เนาะ
โดยขะหน่อย
เอออาตมาก็ได้ให้ธรรมะเป็นทำนองเสียงเทศแต่เนาะสู่พญาติมโยมเฮาฟัง
เอาเป็นจังไดไม่ออกม่วนอยู่บ่ผู้ใดว่าม่วนกดหัวใจให้เพิ่นแหน่ <laughs> กดกดหยังจังหน่อย
สิว่าผู้ใดว่ามวน
กดแชร์